นะครับ เดี๋ยวทดสอบรีโมทก่อนส่งนะครับ เปิดเครื่อง ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เปิดทั้งคู่ ทั้งตัวโดรน นะครับอันนี้รีโมทก็อันที่จะกำลังจะส่งนะครับ ต่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ วิธีการนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เชื่อมต่อนะ ถ้ามันยังไม่เชื่อมต่อมันก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ อันนี้คือมัน standby รอให้มีลำมาเชื่อมมันนะครับ วิธีการเชื่อมนะครับ ก็กด 2 จังหวะเหมือนตอนเปิดเครื่องนะ กดที่ปุ่มไฟนี้นะครับ 1 แล้วก็กดค้างจนมันมีเสียงแบบนี้ โอเค แล้วก็ให้เรากดตัวนี้ครับ 3 ตัวนะ กดตัวปุ่มตัวนี้ แล้วก็ FN แล้วก็ตัวนี้พร้อมกัน ค้างไว้ รอแป๊บหนึ่งให้มันเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าแอปเลย เข้าแอปพร้อมบินนะครับลองสตาร์ทดูนะ โอเค อันนี้ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการ calibrate กันนะครับ การ calibrate มาดูว่าค่าทุกอย่างปกติไหมแล้วเดี๋ยวผม test บินให้ดูด้วยนะครับ จะเข้าไปที่การ calibrate นะครับ ให้ปิดตัวโดรนก่อน ปิดลำก่อน โอเค ปิดลำแล้วก็เข้าไปที่ calibrate ทีนี้มาดูค่าครับ ค่าพวกนี้มันจะถ้ารีโมท ที่มันมีปัญหามันก็จะ พอกดตัวหนึ่งมันจะขึ้นตัวอื่นมาด้วยนะครับ อย่างดันตัวนี้ตัวอื่นจะขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ย ถือว่าผิดปกตินะครับอย่างนี้ อันนี้ค่าปกตินะ ไม่มีอะไรแทรกเข้ามานะครับ เห็นไหม100 100 100เดี๋ยวผม calibrate ให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น gimbal นะครับ ขยับกล้องนะครับ เลื่อนไปแล้วก็ calibrate start calibrate Calibrate แล้วก็โยกตามเดี๋ยวลงล่างก่อนปึ๊บ อันนี้คือ100นี่100นี่คือการ calibrate นะครับ100 100ลง ซ้ายก่อน ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ กล้องครับ calibrate โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดโดรน เรียบร้อยครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไป test บินกัน โอเคครับ